กุ้งอินเตอร์ภูมิใจนำเสนอ รายการ กุ้งอินเตอร์ทอล์กเสนอตอนของถูกและดี ยังมีในโลกนะคะมึง
สวัสดีครับทุกคนกลับพบกันใหม่ในรายการกุ้งอินเตอร์ทอล์กนะ กับคอนเซ็ปต์เดิมเลยนะฮะนั่นก็คือถูกและดีด้วยกุ้งมองว่ามันแบบเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยว้าวหรือว่าใช้ดีมากคืออันนี้พูดจริงๆจากใจเลยว่าใช้บ่อยที่สุดก็คือนี่เลยจ้ะ อลังการมาก นะฮะมันชื่อยี่ห้อ MyBeauty Diary ความสวยของฉันลงบันทึกไว้แล้วจ้า อย่างนี้นะฮะมันเป็นอะไรที่แบบสูตรเยอะมากนะฮะมีทั้งแบบ Apple มีโพลีฟีนอลจาก Apple นะฮะสกัดออกมาเนาะลังโคมเนี่ยคือของดีนะคือใช้ครีมของเขาแล้วสิวมันขึ้นเพราะว่าครีมมันข้นมากสำหรับคนแก่ๆหน่อยแต่ mask เนี่ยมันเหลวๆมันก็สิวไม่ขึ้นเท่าไหร่ใช้ดีมีแอปเปิลสกัดนะครับเป็นพวกสเต็มเซลล์แอปเปิลหกร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยฮะต่อซองนะซึ่งแบบโหกินบุฟเฟ่ได้มื้อนึงเลยนะซองนึงอะไรเงี้ย <laughs> ยังห่วงกินอยู่ ไหวปะมาเจอสูตรนี้เข้านะแอปเปิลเขียวเหมือนกันอันนั้นก็แอปเปิลใช่ป่ะลังโคมหกร้อยกว่าบาทแต่ว่า MyBeauty Diary จ้ะแอปเปิลเขียวสี่สิบกว่าบาทจ้า <laughs> ชนะเลิศด้วยราคานะฮะและส่วนผสมดีมากอ่ะคือเป็น hyaluronic acid ไฮยาที่ฮาดาลาโบใช้ผสมในโลชั่นก็คือเป็นสารอุ้มน้ำให้ผิวนะฮะก็จะเป็นตัวกักเก็บน้ำได้ดีมากแล้วราคาถูกมากแล้วก็เวลาใช้อะฮะมันได้ feel ที่ลื่นๆเย็นๆสบายๆผิวมากแล้วก็แผ่นแผ่นของเขาเนี่ยโชว์รูปให้ดูนะตอนใช้แบบคือกุ้งใช้แล้วช่วงนี้ก็จะเห่อลง Facebook ถ่ายลง Facebook ตลอดนะฮะอัปเดตให้เพื่อนๆทราบเพื่อนก็แบบโอ้ยหนูใช้แล้วค่าดีมากอะไรอย่างนี้นั่นนะก็แบบคือสูตรเยอะมากอะอันนี้สูตรหอยดำหอยมุกดำใช่หอยดำ Black Pearl นะฮะไฮยารุ่นอันนี้รุ่นไฮยาก็เติมน้ำให้ผิวไวน์แดงอันนี้ใช้แล้วสรุปทุกสูตรเนี่ยชอบที่สุดก็จะเป็นสูตรแอปเปิลว่ะเป็นอะไรที่แบบ รู้สึกได้ว่าหน้ามันดีขึ้นอ่ะคือใช้แบบมันสามแผ่นรู้สึกว่าผิวมันฟูขึ้นอิ่มน้ำขึ้นแล้วแบบ peeling หรืออาการลอกเป็นขุยแล้วหลังว่างที่ใช้ยาสิวเนี่ยนะฮะ บี พี เบนแซก็คือหายไปนะฮะปกติเนี่ยเราใช้ เอส เค ทู เลยถึงจะเอาอยู่นะพวกรอยรอยลอกรอยขุยเนี่ยหรือไม่ก็พวกลังโคมไปเลยแต่มาเจอตัวนี้สี่สิบกว่าบาทเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย ถูกและดีอ่ะนึกออกปะเออแพงและดีอันนี้ถูกและดีนะฮะก็เลยมาแทนที่ปึ๊บนี่ก็โยนทิ้งไปนะฮะก็เป็น item ที่แบบถูกและดีของกุ้งนะคะสรุปสาม item ที่กุ้งแนะนำวันนี้ก็คือ หนึ่ง ล้างหน้าจะ option ที่ประหยัดและถูกลงก็อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะฮะ Boots Dermocare รุ่น Acne เนี่ยนะฮะรุ่นสิวกุ้งซื้อเองมานะครับลองใช้ตัวนี้แทนตัวนี้ได้นะฮะถูกและดีหรือใครชอบอาบน้ำด้วยเจลต่างๆที่มีกลิ่นหอมอโรมากลิ่นดอกไม้กลิ่นพืชกลิ่น กลิ่นแบบธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยกลิ่นนี้หอมมากดอกส้มหรืองบไม่ถึงอยากลองใช้แบบ feeling คล้ายๆกันไม่เหมือนจะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ลองวัตสันได้แต่อาจจะมีสารที่แบบระคายเคืองนิดนึงถ้าใครไม่แพ้ก็ไม่เป็นไรนะฮะเชื่อว่าผิวคนไทยอ่ะไม่ได้บางขนาดนั้น <laughs> และสุดท้ายก็จะเป็น mask บำรุงผิวเร่งด่วนนะฮะสำหรับคนที่แบบทาครีมไม่นั่นสิวก็ขึ้นทาโลชั่นในนี่สิวก็ขึ้นทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะก็ใช้ mask แทนก็จะเป็นแบบเจลใสๆอยู่ข้างในเนาะ ชุ่มชื่นมากอาจจะแช่ตู้เย็นก่อนก็ได้นะฮะใช้ เอส เค ทู ก็แล้วนะฮะใช้ Shiseido ก็แล้วผลลัพธ์ก็โอเคดีเห็นผลนะฮะแต่ราคาสูงก็ลองใช้ตัว MyBeauty Diary ได้นะฮะสรุป เหลือเงินไปทำอย่างอื่นนะคะเหลือเงินไปกินข้าวเหลือเงินไปตัดผมเหลือเงินไปจ้างช่างทำผมมาเซ็ตผมก่อนทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอ่ะ โอเคปะล่ะเนาะวันนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะแล้วคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะฮะกับรายการ Kung Inter Talk ไหวปะนะฮะถูกและดียังมีในโลกนะคะ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ ถ้าชอบชอบดูอยากให้กุ้งทำคลิปบ่อยๆอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะให้กำลังใจกุ้งได้นะครับโดยการกดไลค์ให้นิดนึงเนี่ยผมหรือว่า subscribe ก็ได้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะขออัปเดตเรื่อยๆนะครับทำให้บ่อยขึ้นทำคลิปบ่อยขึ้นนะบ๊ายบายสวัสดีครับ
อินเตอร์ ขอบคุณที่ทนดูจนจบนะคะ เป็นพระคุณมาก ขอกราบแทบเท้าค่ะ
ไหวปะ